วันนี้มีก๋วยจั๊บครับผม ก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บนี่นะครับก๋วยจั๊บโอ้โหว้าว ก๋วยจั๊บร้อนๆมีหมูด้วยครับ มีตับด้วยครับ ก๋วยจั๊บร้อนๆครับเพิ่งไปซื้อมาจากร้านหน้าปากซอยนะครับผม ก๋วยจั๊บเดี๋ยวผมจะใส่ พริกลงไปนะครับนี่คือพริกเผา ใส่ให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับพริกเผา ใส่ลงไป ใส่ลงไปใส่ลงไป พริกเผาครับพริกเผา ใส่ให้หมดนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ โอ้ว้าว ใส่พริกในซองนี้ลงไปครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พริกสดๆล้วนๆครับ พริกล้วนๆนะครับนี่คือก๋วยจั๊บพริก อืมอือหือแดงไปด้วยพริกเลยครับ เดี๋ยวจะลองกินดูนะครับ ว่าก๋วยจั๊บพริกนี่จะเป็นยังไงครับ นี่นะครับพริกล้วนๆน้ำตาลหนึ่ง ช้อนนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองตับกันก่อนเลยนะครับ โอ้ยไม่ใช่ตับครับ อันนี้คือเลือดใช่ป่ะเลือดครับไม่ใช่ตับ อืม อืม คำเดียวรู้เรื่องครับ ออกหูแล้วครับทั้งพริกเผานะผม มีรสชาติพริกเผาแล้วก็พริกขั่วนะครับออกหวานนิดๆ อืม อืม กินเส้นด้วยครับ อืม ตอนนี้ยังไม่รู้สึกครับ ได้กินพริกอย่างเดียวแล้วครับ อืม อืมอืม เผ็ด เผ็ดแซ่บถึงใจครับ พริกล้วนๆแดงๆครับ อืม อืม อาการเริ่มมาครับอาการเริ่มมา เริ่มเผ็ดแล้วครับ คำแรกๆไม่เท่าไหร่นะครับ แต่คำหลังๆมาเนี่ยรู้สึกอาการมาแล้วครับ สดน้ำพริกครับ พริกพริกล้วนๆครับ แดงปี๊ดเลย อืม อ๋อ เผ็ด เผ็ดครับเผ็ด โอ้โหเผ็ด น้ำไม่ต้องครับน้ำไม่ต้องกินให้หมดก่อนนะครับ น้ำไม่ต้องนะครับผม จริงๆครับ อือหือเผ็ด เผ็ดจริง จี๊ดจ๊าดอร่อย อย่าบอกใครครับ อีกคำแล้วกัน แซ่บรสเด็ดพริกถึงใจอร่อยถูกใจอย่าบอกใครครับ ไปก่อนครับ